ตอนนี้นะครับรถไฟขบวนธรรมดาที่ 258 นะครับเคลื่อนตัวออกจากป้ายหยุดรถถ้ำกระแซแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะฮะรถไฟจะไต่หน้าผานะครับทางด้านขวามือจะเป็น แม่น้ำแควน้อยนะครับทางด้านซ้ายก็จะเป็นหน้าผาสูงนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยนั่งรถไฟนะครับก็ รถไฟสายน้ำตกนี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ให้กับ เพื่อนๆ FC นะครับ ได้มานั่งรถไฟเที่ยวกันนะฮะบรรยากาศสวยงามเลยทีเดียว ทางด้านซ้ายของขบวนนะครับก็จะติดกับผนัง ภูเขานะครับ ระยะทางช่วงนี้นะครับที่ลัดเลาะบริเวณหน้าผานะครับประมาณ 450 เมตรนะครับ สำหรับขบวนที่ 258 นะครับก็ ออกจากสถานีน้ำตกนะครับ เที่ยง 55 นาทีนะครับ มาถึงบริเวณป้ายหยุดรถถ้ำกระแซก็ประมาณ บ่าย 13:30 ก็ประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับ เนี่ยจะลัดเลาะแล้วก็มีวิว ของรีสอร์ทต่างๆนะครับที่อยู่ บริเวณ ถ้ำกระแสแห่งนี้นะครับสวยงามเลยทีเดียว ก็หลังจากสถานการณ์โควิดซาซานะครับก็เชิญชวนเพื่อนๆนะครับมานั่งรถไฟเที่ยวกันนะฮะ รถไฟขบวนนี้นะครับ ถ้านั่งจากธนบุรีมาน้ำตกขบวนที่257นะครับ แต่นี้นั่งจากน้ำตกกลับไปธนบุรีนะครับคือขบวนที่258นะครับ ทางขวามือนี้ก็เป็น แม่น้ำแควน้อยนะครับไหลมาจากเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับ เขื่อนวชิราลงกรณ์นี่กั้นลำน้ำบีคีนะครับแล้วก็ ลำน้ำซองกะเลียนะครับที่ไหลลงเขื่อน วชิราลงกรณ์นะครับแล้วก็ปล่อยออกมาเป็นแม่น้ำ แควน้อยนะครับ ส่วนเขื่อนศรีนครินทร์ที่เพื่อนๆเคยไปเที่ยวอันนั้นกั้นแม่น้ำแควใหญ่นะครับแล้วก็ไปไหลรวมกันที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ นี่นะครับดูบรรยากาศของสวนไทรโยคนะฮะบรรยากาศสุดยอดสุดฟินมากๆนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ มา พักผ่อนนะ ถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดนะครับบริเวณนี้นักท่องเที่ยวจะเยอะมากๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆนั่งรถไฟมาจากธนบุรีนะครับก็ป้ายหยุดรถถ้ำกระแซเนี่ยจะมีทั้งสองฝั่งนะครับก็ถ้านั่งจากธนบุรีก็ให้เพื่อนๆลงฝั่งทางด้านนู้นนะครับทางด้านใต้ของป้ายหยุดรถนะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆลงทางนี้นะเพื่อนๆจะไม่ได้นั่งรถไฟผ่าน บริเวณหน้าผานะครับ เป็นนักท่องเที่ยวนะครับที่รอขึ้นขบวน รถไฟธรรมดาที่258นะครับ